เนี่ย ไหนล้างหรือยังโอ้ต้องล้างสะอาดไหม ไม่ใช่ว่า จะกินค่อยล้างไม่ได้นะลูกมันต้องมีวินัยพอตัวนะ ไม่งั้นเชื้อโรคจะเข้ามึงนะเฮ้ย มันต้องมีวินัย อาหารการกินต้องสำคัญนะ เนี่ยหม้อของเอาเนี่ย บอกว่าให้เอาหม้อมาก็หายแซบไปเลย มาเตรียมกัน เป็นห่วงนี่ มาม่า2 ฟอง เอ้ยไข่2 ฟองมาม่า2 ห่อ อิ่มละ อ่ะเตรียมกัน เนี่ยสะอาดหรือยังอ่ะ
นะครับนี่มันล้างนะครับ ผ้ามันนะครับ
ต้องสะอาดนะถ้าไม่สะอาดนี่มันจะเป็นเชื้อโรคนะคุณเข้าใจไหม
ล้างหมดแล้วครับ ล้างหมดแล้วครับ
นี่ของกินสะอาดแต่หม้อไม่สะอาดยุ่งเลยนะ ฮะ เนี่ย นะ อิ่มแป้ละอ่ะ
ครับเอาไว้ตรงนี้ครับ
ไป กินซะ โอเคบริเวณดีละ
คือว่าเอาไว้หัวครับเอาไว้นั่นแหละครับ
จะฟอง
เพราะว่าพ่อแม่ก็เสียแต่ว่า
พ่อเมฆเสีย
นะครับก็ไปวันพุธนะครับ
นะหูละเองก็ว่างก็ไปช่วยเปิ้ลนะ
ครับเดี๋ยวผมไปเอาไปว่าจะกรรมครับช่วยไว้ครับ
อาก็ไปช่วยเปิ้ล นั่นแหละ
เสียนะครับ
เนาะ
ครับก็ไปวันพุธครับ
ไปวันพุธ
เอาไว้หัวนะครับ
แม่นช่วยเปิ้ลเนาะเปิ้ลเสียไปละ ตามวาระเนาะเปิ้ลสูงอายุละ พอดีช่วยกันเนาะ บริเวณสะอาด เที่ยว เตียนละ ไปเต็ดเดี๋ยวน้อยละ หมดจุบไปละ เนี่ยต้นจันผานี่ตายแล้วชา เดี๋ยวค่อยมาปลูกใหม่เนาะ ถ้า ต้นหมากนี่ดูแลดีๆด้วยนี่ ต้นหมาก จันผา เด็ดไปละเดี๋ยวค่อยปลูกใหม่ ทดแทน โอ้ด้วงไทยกิน ได้ปลูกใหม่ โอเคครับ บริเวณสะอาดละ สะอาดสะอ้าน เดี๋ยวค่อย ปลูกใหม่ดีๆโอ้มาลิ้นไม้ เอาไว้เป็นเจือเด้อนั่นดก เจือพันธุ์ดีครับ แบ่งกันไป ผมมอกปอเป็นยาสมุนไพร มาลิ้นไม้ หรือภาษาไทยฮ้องลูกเพกาครับ